ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติต่อเนื่องกันมามากกว่า 70 ปีแล้วล่ะค่ะสำหรับพิธีอาบน้ำเย็นชำระจิตวิญญาณของชาวญี่ปุ่นที่จัดขึ้นที่ศาลเจ้าคันดะเมียวจินชินโตในกรุงโตเกียวโดยในปีนี้มีผู้อาสาท้าทายความเย็นเป็นชายชาวญี่ปุ่นที่มากับผ้าเตี่ยว 28 คนและผู้หญิงที่มากับชุดคลุมสีขาว 4 คน พิธีนี้จะเริ่มด้วยการอบอุ่นร่างกายก่อนที่จะลงไปในบ่อน้ำเย็นที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งก้อนใหญ่พร้อมใช้อ่างไม้ขนาดเล็กตักน้ำเย็นราดตัวท้าทายความหนาวเย็นตามธรรมเนียมที่ปฏิบัติต่อกันมา โดยเชื่อว่าการแช่น้ำเย็นจะช่วยชำระจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์และในปีนี้ยังถือเป็นการขอพรให้ประเทศญี่ปุ่นฟื้นฟูจากความเสียหายในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมาได้โดยเร็วด้วย ประเพณีนี้เริ่มจัดมาตั้งแต่ปี 1955 โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่สาดน้ำเย็นใส่ตัวเองเพื่อสวดภาวนาให้ชุมชนท้องถิ่นมีความเป็นอยู่ที่ดี